เว้าเก่งแล้วอีหลาน้อยกำลังเว้า เออถือเป็นแข้งเหรียญแม่ถอดออกไปเบิดเลยบัดนี้เป็นไหนเจ้าวะ พี่ฝามัน พี่ฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนสิขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เรายังไม่ได้ Good Morning เลยเพราะว่ายายไปวัดแต่เช้า โอ้เบา เออได้ยินเสียง <laughs> เออ เออได้ยินเสียงถามเสียงเสียงน้องพลอยถามยายยายนาง ว้ายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออเอาเอาขี่ไปขี่ไปพุ่นเอ้ยขี่ไปฮอดพุ่นเอ้ย ขี่ไปเราก็กลับมาจอดพี่เด้อบ๊ายบายได้ขี่รถพร้อม
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปอีกตาเขาไปอีกตาเขาไปอีกตาเขาไปอีก
เอาไปกอดแอวกอดแอว กอดแอวไฟไฟยางไฟ
ขี่เขาไปอีกตาเออขี่ไปขี่ไปยายนางจับไป ว้าว
ว้า
อ่านเอ้ยได้ทุกรสชาติพี่น้องเอ้ย เพื่อนหอดแล้ว ทอทอทอเด้อ
พอแล้วลูกพอแล้วพอจับ
ทอยเสียเด้อ
อุ้ย
เ
เออเราจังขี้เราจังขี้
แม
เราจัง่ขี้
บานนี้ยามเลยบานนี้เนาะ
จังขี้
ไปไปเฮาไปกินข้าว
ไปไปกินข้าว
ไปกินข้าวปะ
โอ้ยเนี่ย อีเสือ
เออ โอ้ตกตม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  โอ้ยบ่ตกใครอยู่ โอ้เน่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 แอะแอะ ไปแอะ เอ้ยน้องเพชร
น้องมาเร็ว
เอิ้นไม้กันนะเอิ้นไม้กันนะเอิ้นน้อง มามาเอิ้นเพชรกัน
เอ๊ะไปเฮ็ดกัน
อืม
เอ๊ะคอย คอย
พลอยมันปากโจโจซะปอพลอย
ตัวรองเท้าน้องในตู้นี่ โอ้พี่แม่
พลอย
อู้อู้อู้ทำปากดิทำปากดิ ยังกัดลูกมาเบิ้งมาเบิ้ง พอแดง แดง พอแดงกัดมันกัดมันมันจะเป็นข้ารองเท้าเนาะ พอดี กัดพอแล้วอันมันตายค้าง
มดแดงกัดสิ
แล้วมาแดงสมไหมค้างยกโป้เพิ่นไหม
โอ้แดงกัด
กัดติเจ็บป่ะฮะเจ็บป่ะ
โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะแม่
เจ็บป่ะอือเดี๋ยวก็ก่อน
ไอ้น้องอยู่ขอนแก่นนั่นล่ะเพิ่นสิไป วัด
ปฏิบัติน้ำเมียเพิ่น
เออเพิ่นอยากไปวัดนั่นล่ะเพิ่นทั้งบัดนี้ข้อยก็หลงเนาะข้อยจะว่าหลงหน้าหลงหลังเนาะก็แต่มันหลายอย่าง
ยากนี่
อันนี้เพิ่นได้หาเสียบ่เห็น
ยากลำบากนี่
เสีย เสียเพิ่นได้ไล่ไปนี่เมื่อคืนนี่ เออมาไล่ไปหนีหยัง ว้าย
เอ้า เจ็บเห็ดเด้ไปบ่ได้เห็ดบ่มี
อืม
ฮะได้เห็ดบ่
เออนั่นล่ะแนวเล่นแนวอยู่ กระตาหน่อยหนึงอะน่ะเด็กน้อยมันมักกระตามันมัก ตาหมากคือหยังอีกตัว
แต่เขาเด็กน้อยแต่สอบตาหมากไม่ไงดี